ทารกคลอดพร้อมห่วงอนามัยของแม่ หมอให้ถือตอกย้ำชัยชนะ มีโอกาสแค่ 1% คนมันจะเกิดคุมกำเนิดก็เอาไม่อยู่ กลายเป็นภาพฮือฮาจากห้องคลอด ทารกชายชื่อ มาธิอุส กาเบรียล หลังคลอดได้ไม่กี่นาที ถูกถ่ายภาพขณะถืออุปกรณ์คุมกำเนิดรูปตัวที ที่เคยป้องกันไม่ให้แม่ตั้งครรภ์ แต่เขาคือผู้ที่เอาชนะมันจนได้ลืมตาดูโลก
ห่วงอนามัยหรือห่วงคุมกำเนิด IUD มีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดถึง 99% เป็นวิธีคุมกำเนิดที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลาย เนื่องจากมีประสิทธิภาพสูง มีผลข้างเคียงน้อย ขนาดประมาณ 3 เซนติเมตร ใช้วิธีใส่เข้าไปให้พอดีกับมดลูก ทำหน้าที่ป้องกันอสุจิเข้าไปปฏิสนธิกับไข่ สามารถคุมกำเนิดได้นาน 3-10 ปี แล้วแต่ชนิดของห่วงอนามัย แม่ของเด็กเคอร์ดี้ใช้ห่วงอนามัยชนิดเคลือบสารทองแดงมาประมาณ 2 ปี ก่อนตั้งครรภ์โดยไม่คาดคิด โดยที่ห่วง IUD ยังคงอยู่ในมดลูก แพทย์เห็นว่าการเอาออกอาจเสี่ยงจึงปล่อยให้อยู่ตลอดการตั้งครรภ์
ระหว่างตั้งครรภ์เคดี้มีภาวะแทรกซ้อนบางอย่าง เช่น เลือดออกและเยื่อบุต่างๆ หลุด แต่โชคดีที่ทารกเกิดมาสุขภาพแข็งแรงที่โรงพยาบาลซากราโด คอราคอนเดเจซุส ในเมืองเนโรโปลิส ประเทศบราซิล หลังคลอด แพทย์หญิงนาตาเลีย โรดริเกส ผู้ทำคลอด ไม่พลาดถ่ายภาพทารกถือ IUD ด้วยมือเล็กๆ ภาพนี้ถูกแชร์บนโซเชียลมีเดีย พร้อมคำบรรยายว่า ถ้วยรางวัลแห่งชัยชนะของฉัน IUD ก็จัดการฉันไม่ได้ ส่วนพ่อของเด็กซึ่งกำลังรอทำหมันชาย เขียนแคปชั่นว่า โรงงานปิดแล้วตอนนี้ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทารกถูกถ่ายภาพกับ IUD ของแม่ ก่อนหน้านี้ทารกใบอีกคนหนึ่ง ถือ IUD ของแม่ ขณะคลอดที่โรงพยาบาลไฮฟองประเทศเวียดนาม สูติแพทย์ระบุว่า IUD อาจเลื่อนออกจากตำแหน่งเดิม ทำให้คุมกำเนิดไม่สำเร็จ และแม่ตั้งครรภ์ได้